ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีคนจำนวนมากพูดเหมือนกันว่า ทำงานเท่าเดิม แต่เงินไม่อยู่ ค้าขายเหมือนเดิม แต่รายจ่ายกลับมากขึ้น บางบ้านถึงกับพูดว่า เงินเข้าบ้านแล้วเหมือนอยู่ไม่ทันข้ามคืน เรื่องแบบนี้คนสมัยใหม่อาจเรียกว่าโชคร้าย แต่คนสมัยก่อนเขาจะไม่รีบด่วนสรุปแบบนั้น คนแก่จะมองลึกกว่านั้น เขาจะถามว่า บ้านนี้ทางเงินยังเปิดอยู่หรือไม่ หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เงินไม่อยากอยู่ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนสมัยก่อนไม่ได้ใช้ของแพง ไม่ได้พึ่งของขลังหายาก แต่ใช้ของธรรมดาที่มีอยู่ในทุกบ้าน หนึ่งในนั้นคือเกลือ เกลือในความเชื่อโบราณไม่ใช่แค่เครื่องปรุงอาหาร แต่เป็นของที่ใช้ตัด ตัดสิ่งไม่ดี ตัดทางซวย ตัดวงจรที่ทำให้ชีวิตติดขัดซ้ำๆ แต่คนแก่จะเตือนไว้เสมอว่า เกลือเป็นของแรง ถ้าใช้ถูกจะช่วย แต่ถ้าใช้ผิดจะย้อน เพราะฉะนั้น พิธีที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องให้ลองเล่น และไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบทำ แต่เป็นพิธีที่ต้องฟังให้เข้าใจ แล้วค่อยตัดสินใจว่าคุณควรทำหรือไม่ พิธีนี้คนโบราณเรียกว่า พิธีเกลือกำเดียว ไม่ใช่พิธีเรียกเงิน แต่เป็นพิธีล้างทาง เพราะถ้าทางไม่สะอาด ต่อให้เรียกยังไง เงินก็ไม่เข้า ในสมัยก่อน ถ้าบ้านไหนเงินรั่วไม่หยุด ค้าขายติดขัด หรือมีเหตุให้เสียเงินซ้ำๆ เขาจะเริ่มจากพิธีนี้ก่อนเสมอ ไม่ใช่เพราะหวังรวย แต่เพราะต้องการให้ชีวิตกลับมาอยู่ในร่องในรอย และก่อนจะเริ่มพิธีจริง คนแก่จะมีข้อห้ามอยู่หลายข้อ ซึ่งถ้าฝ่าฝืน พิธีจะไม่เกิดผล ในช่วงต่อไป ผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้น ตั้งแต่ข้อห้าม ช่วงเวลาที่ควรทำ และเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้น ฟังให้จบก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ เพราะพิธีนี้ไม่จำเป็นต้องทำกับทุกคน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตติดมานาน เงินไม่อยู่มานาน อาจถึงเวลาที่คุณต้องฟังให้ละเอียดกว่าที่เคย
ก่อนที่คนสมัยก่อนจะเริ่มพิธีใดๆ เขาจะไม่ถามว่าอยากรวยแค่ไหน แต่จะถามว่าพร้อมรับผลของการตัดหรือยัง เพราะพิธีที่เกี่ยวกับการตัด ไม่ใช่การเพิ่ม แต่เป็นการเอาออก และการเอาออก บางครั้งก็เจ็บ ถ้าใจยังยึดติดกับของเดิม คนแก่จึงสอนว่า ถ้ายังเสียดาย ถ้ายังกลัว ถ้ายังคิดว่าเดี๋ยวค่อยแก้ อย่าเพิ่งทำ พิธีเกลือกำเดียวจึงไม่ใช่พิธีของคนใจร้อน และไม่ใช่พิธีของคนที่อยากลองของ เป็นพิธีของคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันติดจริง และอยากหยุดวงจรเดิม ไม่ใช่แค่เปลี่ยนวัน ก่อนเริ่มพิธีจะมีข้อห้ามสำคัญที่คนโบราณย้ำหนักมาก ข้อแรก ห้ามทำในวันที่มีเรื่องทะเลาะ ไม่ว่าจะทะเลาะกับใคร หรือแค่ขุ่นใจอยู่ในใจตัวเอง เพราะอารมณ์ร้อนจะทำให้การตัดผิดทิศ ข้อที่สอง ห้ามทำในวันที่เพิ่งเสียเงินก้อนใหญ่ หรือเพิ่งมีเรื่องตกใจ เพราะใจยังไม่นิ่ง ของจะไม่ออก แต่จะเกาะต่อ ข้อที่สาม ห้ามทำในวันที่มีคนป่วยหนักในบ้าน เพราะพลังจะปะปน แยกไม่ออกว่าตัดทางไหน เรื่องวันเวลา คนสมัยก่อนจะไม่เลือกวันสวย ไม่เลือกฤกษ์ดัง แต่เลือกวันที่เงียบ วันธรรมดาที่บ้านไม่วุ่น ไม่มีแขก ไม่มีเสียงรบกวน เวลาที่ดีที่สุดคือช่วงหัวค่ำหลังพระอาทิตย์ตก แต่ยังไม่ดึก เพราะช่วงนั้นคนยังมีสติ ใจยังไม่อ่อน และของยังไม่แรงเกินไป เมื่อทุกอย่างพร้อม คนแก่จะไม่รีบทำพิธีทันที แต่จะนั่งนิ่งก่อนเสมอ ไม่สวด ไม่ขอ ไม่อ้อน แค่นั่งให้ใจหยุด เหมือนบอกตัวเองว่า คืนนี้จะไม่หนีปัญหา จะไม่หลอกตัวเอง และจะไม่โทษใคร ตรงนี้เองคือจุดที่หลายคนเริ่มรู้สึกแปลก บางคนจะรู้สึกแน่น บางคนจะถอนหายใจยาว บางคนจะรู้สึกเหมือนมีอะไรค้างอยู่ คนแก่จะบอกว่า ถ้าเริ่มรู้สึก แปลว่าเริ่มถูกทาง ถ้าไม่รู้สึกอะไรเลย ก็ไม่ต้องฝืน เพราะพิธีนี้ไม่ดึงคนที่ยังไม่พร้อม เมื่อถึงขั้นตอนเตรียมเกลือ จะไม่มีการเสก ไม่มีการปลุก ไม่มีการเรียกชื่ออะไรทั้งนั้น เกลือใหม่หนึ่งกำ ถือด้วยมือขวา มือขวาในความเชื่อโบราณ คือมือของการตัดสินใจ ไม่ใช่มือของการขอ ในระหว่างที่ถือเกลือ ห้ามคิดหลายเรื่อง ให้คิดเพียงเรื่องเดียว เรื่องที่ทำให้ชีวิตคุณติดที่สุด ไม่ใช่เรื่องที่โกรธที่สุด แต่คือเรื่องที่แก้ไม่จบที่สุด บางคนคิดถึงหนี้ บางคนคิดถึงร้านที่ขายไม่ออก บางคนคิดถึงคนที่ดูดเงินไปไม่รู้จบ คิดแค่เรื่องเดียว ให้มันชัด ไม่ต้องด่า ไม่ต้องสาป แค่รับรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหนแล้ว ถ้าระหว่างนั้นมือเริ่มหนัก หรือรู้สึกอึดอัด คนแก่จะบอกว่า อย่ารีบ เพราะของที่ออกง่าย ไม่ใช่ของที่ถูกไล่ แต่เป็นของที่ถูกยอมรับ จากนั้นให้เตรียมน้ำสะอาดหนึ่งแก้ววางไว้ตรงหน้า น้ำในพิธีนี้ไม่ได้ไว้ชำระ แต่ไว้รับ รับสิ่งที่ถูกตัดออก ไม่ให้วนกลับ แต่ขั้นตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะเท คนโบราณจะหยุดตรงนี้แล้วดูใจตัวเองอีกครั้ง ถ้าใจยังสั่น ถ้าใจยังกลัว ให้หยุดพิธีไว้แค่นี้ แล้วค่อยทำใหม่วันอื่น เพราะพิธีที่ฝืนไม่เคยให้ผลดี ในช่วงถัดไป ผมจะเล่าขั้นตอนสำคัญที่สุด คือช่วงที่ต้องเท และข้อห้ามที่ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ทำพลาด ทั้งที่ทุกอย่างก่อนหน้าทำถูกหมดแล้ว ฟังให้ละเอียด เพราะขั้นตอนนั้นไม่มีโอกาสแก้ตัว
เมื่อใจเริ่มนิ่ง และเรื่องที่ติดอยู่ในชีวิตชัดพอ คนโบราณจึงจะเริ่มช่วงตัดจริง ช่วงนี้ห้ามมีใครขัด ห้ามลุก ห้ามพูดแทรก เพราะถือว่าเข้าสู่ช่วงที่ของเริ่มรับรู้ เกลือยังอยู่ในมือขวา น้ำยังตั้งอยู่ตรงหน้า แต่ยังไม่ต้องทำอะไร ให้ตั้งใจฟังคำนี้ให้ชัด พิธีนี้ไม่ใช่การขอให้เงินมา แต่เป็นการบอกว่าสิ่งใดที่ไม่ควรอยู่ ให้หยุดอยู่ตั้งแต่คืนนี้ คนแก่จะสอนว่า ถ้าใจยังคิดจะเอาทุกอย่างไว้ พิธีจะไม่เกิดผล เพราะการตัดต้องยอมเสียบางอย่างเสมอ บางคนต้องตัดความกลัว บางคนต้องตัดความเกรงใจ บางคนต้องตัดคนหรือพฤติกรรมบางอย่างที่ดูเหมือนไม่ผิด แต่ดูดเงินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ให้คุณถามตัวเองในใจ โดยไม่ต้องตอบออกมา สิ่งที่ทำให้ชีวิตติด คุณพร้อมจะปล่อยจริงหรือไม่ ถ้าในใจตอบว่า ยัง ให้หยุดพิธีไว้แค่นี้ เพราะฝืนไปก็ไม่เกิดผล แต่ถ้าในใจตอบว่า พอแล้ว แปลว่าคุณมาถึงจุดที่ถูกต้อง จากนั้นให้ค่อยๆเทเกลือลงในแก้วน้ำ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องมองหาสัญญาณ คนโบราณเชื่อว่า วินาทีที่เกลือละลาย คือวินาทีที่ทางเก่าเริ่มถูกปิด ถ้าในระหว่างนั้น คุณรู้สึกเหมือนใจโล่ง หรือถอนหายใจยาว โดยไม่รู้ตัว ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้ารู้สึกแน่นหรืออึดอัดขึ้น ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะนั่นคือของที่ไม่อยากออก เมื่อเกลือละลายหมด ให้วางแก้วน้ำไว้ตรงหน้า แล้วนั่งนิ่ง ๆ สักครู่ อย่ารีบลุก อย่ารีบเก็บ อย่ารีบทำอย่างอื่น ช่วงนี้คนแก่จะบอกว่า เป็นช่วงที่สำคัญไม่แพ้ตอนเท เพราะเป็นช่วงที่ใจกำลังปรับตัวเข้ากับทางใหม่ ถ้าใจนิ่งพอ ของจะไม่ย้อน ถ้าใจฟุ้ง ของจะวน ให้นั่งเฉยๆ ไม่เกินห้านาที ไม่ต้องนับเวลา ไม่ต้องตั้งใจมาก แค่อยู่กับความเงียบ ถ้าในความเงียบนั้นมีความคิดเก่าๆโผล่มา ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องด่า แค่ปล่อยให้มันผ่านไป คนโบราณจะสอนว่า ของที่ถูกตัดจะดิ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกจริง หลังจากนั้นให้ยกแก้วน้ำขึ้น แต่ห้ามดื่มเด็ดขาด ให้นำไปเททิ้งนอกบ้าน ถ้าเป็นไปได้ ให้เทลงดินหรือที่โล่ง ห้ามเทในบ้าน ห้ามเทใกล้ประตู ห้ามเทใกล้ทางเดิน เพราะถือว่าเป็นการปล่อยของออก ไม่ใช่เก็บไว้ใกล้ตัว ระหว่างเดินไปเท ห้ามหันกลับ ห้ามพูด ห้ามเรียกใคร ถ้าได้ยินเสียงหรือรู้สึกเหมือนมีอะไรตาม ให้เดินต่อ อย่าหยุด คนแก่จะบอกว่า ถ้าหยุดของจะไม่ไป เมื่อเทน้ำเสร็จ ให้ล้างแก้วด้วยน้ำเปล่า แล้วเก็บเข้าที่ อย่าใช้แก้วใบนั้นในวันเดียวกันอีก คืนแรกหลังพิธี อย่าคาดหวัง อย่ารอดู อย่าเพ่งหา เพราะของที่ออกจริงไม่ชอบคนจับตา บางคนจะหลับลึก บางคนจะฝัน บางคนจะไม่รู้สึกอะไรเลย ทั้งหมดถือว่าปกติ สิ่งที่คนแก่ใช้วัดผลไม่ใช่คืนแรก แต่เป็นวันต่อๆไป ถ้าเรื่องเดิมไม่กลับมาซ้ำเร็วเหมือนก่อน ถ้าใจไม่ตึงเหมือนเดิม ถ้าปัญหาไม่ถาโถม ถือว่าทางเริ่มคลี่ ในช่วงถัดไป ผมจะเล่าถึง สาม วันหลังพิธีควรทำอย่างไร และสิ่งที่ห้ามเด็ดขาด เพราะช่วงนั้นคือช่วงที่คนพลาดมากที่สุด หลังจากคืนแรกผ่านไป คนโบราณจะไม่ถามว่าได้ผลหรือไม่ แต่จะดูว่าชีวิตกลับมาวุ่นวายเร็วแค่ไหน ถ้าเรื่องเดิมไม่กลับมาซ้ำทันที ถ้าปัญหาที่เคยถาโถม เริ่มเว้นช่วง ถือว่าเป็นสัญญาณแรกที่ดี อย่าเพิ่งดีใจ เพราะช่วงสามวันหลังพิธี คือช่วงที่ต้องระวังมากที่สุด คนแก่จะเรียกช่วงนี้ว่า ช่วงของหลุด ของที่เกาะมานานจะไม่ออกไปง่ายๆ มันจะลองย้อน ลองหลอก ลองดึงให้คุณกลับไปเป็นเหมือนเดิม สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดในสามวันนี้ ข้อแรก ห้ามเล่าให้ใครฟัง ไม่ว่าจะสนิทแค่ไหน เพราะคำพูดคือสิ่งที่ทำให้ของรู้ว่าคุณยังผูกอยู่ ยิ่งเล่า ยิ่งดึงมันกลับมา ข้อที่สอง ห้ามไปทำพิธีอื่นซ้ำ ห้ามเสริม ห้ามแก้ ห้ามลองของเพิ่ม พิธีนี้เป็นพิธีตัด ถ้าคุณไปเสริม เท่ากับคุณต่อสายใหม่ให้ของเก่า ข้อที่สาม ห้ามด่าตัวเอง ห้ามบ่นว่าทำไมชีวิตยังเป็นแบบนี้ คำบ่นแบบนี้คนโบราณถือว่าเป็นการเชิญของกลับมาเอง ถ้าเผลอคิด ให้หยุด แล้วเปลี่ยนเป็นคำเดียวในใจว่า รอ คำว่ารอคือคำที่ปลอดภัยที่สุดในช่วงนี้ ในสามวันหลังพิธีอาจมีเหตุให้เสียเงินเล็กน้อย เช่น ของพัง ค่าซ่อม ค่าใช้จ่ายจุกจิก อย่าตกใจ คนแก่จะบอกว่านี่คือเศษของเก่าที่กำลังหลุด แต่ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่หรือเหตุไม่ปกติ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเป็นผลร้าย ให้ดูว่าหลังจากนั้นเรื่องหนักซ้ำหรือไม่ ถ้าไม่ซ้ำ ถือว่าเป็นการปิดจบของเก่า อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือคน หลังพิธี บางคนจะมีคนเก่ากลับมา บางคนจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ บางคนจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแทนคนอื่น คนโบราณเตือนว่า ถ้าคุณกลับไปแบกทุกอย่างเหมือนเดิม ของจะไม่ออก ช่วยได้แต่ต้องไม่แบก เมตตาได้แต่ต้องไม่ทำร้ายตัวเอง ถ้าจำเป็นต้องปฏิเสธ ให้ปฏิเสธด้วยใจนิ่ง ไม่โกรธ ไม่รู้สึกผิด เพราะความรู้สึกผิดคือช่องที่ของชอบกลับมาเกาะ ในช่วงนี้ บางคนจะรู้สึกอยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากคุยมาก ไม่อยากออกไปที่วุ่น คนแก่จะบอกว่า ปล่อยให้เป็นแบบนั้น เพราะใจกำลังปรับตัวเข้ากับทางใหม่ ถ้าฝืนออกไปเจอความวุ่น ฝืนเข้าไปอยู่ในที่ที่พลังปน ของจะจับทางกลับได้ง่าย
คืนที่สองหรือคืนที่สามบางคนจะฝัน ฝันถึงการเดิน ฝันถึงทางแยก ฝันถึงน้ำหรือสะพาน ถือว่าเป็นฝันดี เพราะหมายถึงการเปลี่ยนทาง แต่ถ้าฝันว่าหลงหรือวนกลับที่เดิม อย่ากลัว แปลว่าของกำลังออกไม่หมด ไม่ใช่เรื่องร้าย ให้รอให้ครบเจ็ดวันก่อนตัดสินใจทำอะไรเพิ่มเติม ครบเจ็ดวัน ถ้าชีวิตเริ่มนิ่ง ปัญหาไม่ซ้ำ ใจไม่ฟุ้งเหมือนเดิม ถือว่าพิธีผ่าน หลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องทำซ้ำทันที พิธีนี้คนโบราณจะทำไม่บ่อย เพราะการตัดบ่อยจะทำให้ชีวิตแกว่งเหมือนตัดต้นไม้บ่อยเกินไป ถ้าจะทำซ้ำให้เว้นอย่างน้อยหนึ่งเดือน หรือทำเฉพาะตอนที่รู้สึกว่าทางเริ่มติดอีกครั้งจริงๆ ในช่วงถัดไป ผมจะเล่าเรื่องสุดท้ายคือ ใครไม่ควรทำพิธีนี้ และสัญญาณที่บอกว่าคุณควรหยุดทันที เพราะพิธีแรงไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะ
คนโบราณจะไม่พูดว่า พิธีนี้ดีสำหรับทุกคน เขาจะพูดว่า พิธีแรง ใช้ผิด ชีวิตจะหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้น ก่อนจะทำซ้ำหรือก่อนจะแนะนำให้ใครทำ ต้องรู้ให้ชัดว่า ใครควรและใครไม่ควร คนที่ควรทำพิธีนี้ คือคนที่รู้สึกว่า ชีวิตติดซ้ำๆ ปัญหาเดิมวนกลับมาไม่จบ เงินรั่วในจุดเดิม คนเดิม เหตุการณ์เดิม และที่สำคัญคือ คนที่เริ่มเหนื่อยกับการแก้แบบเดิมๆ จนรู้สึกว่า ถ้าไม่หยุดอะไรบางอย่าง ชีวิตจะเป็นแบบนี้ไปอีกนาน แต่คนที่ไม่ควรทำ คือคนที่ใจยังโลภ อยากเห็นผลเร็ว อยากรวยทันที หรือทำเพราะอยากพิสูจน์ คนโบราณถือว่า ถ้าใจยังอยากได้ พิธีตัดจะกลายเป็นพิธีผูก เพราะคุณยังไม่ยอมเสียอะไรเลย อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ควรทำ คือคนที่เพิ่งเสียคนรัก เพิ่งสูญเสียหนัก หรือเพิ่งเจ็บป่วยทางใจ เพราะช่วงนั้นใจยังอ่อน ของจะเข้ามาปะปนง่าย แยกไม่ออกว่า อะไรควรถูกตัด อะไรควรถูกเก็บ ถ้าอยู่ในช่วงนั้นให้พักก่อน อย่าฝืน คนโบราณจะบอกว่า พิธีไม่หนีใคร แต่ต้องรอให้ใจพร้อม อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ชอบทำหลายพิธีพร้อมกัน เปิดหลายคลิป ลองหลายทาง คนกลุ่มนี้ไม่ได้ขาดพิธี แต่ขาดความนิ่ง ของแรงไม่ชอบคนลังเล ถ้าทำหลายอย่างพร้อมกัน ของจะไม่รู้ว่าคุณเอาจริงกับอะไร
สัญญาณเตือนที่ต้องหยุดทันที ข้อแรก ถ้าหลังพิธีคุณรู้สึกกระวนกระวายมากขึ้น ใจไม่อยู่กับตัว ฝันร้ายซ้ำๆทุกคืน คนโบราณจะบอกว่า อย่าฝืน อย่าทำซ้ำ ให้หยุดและพัก ข้อ สอง ถ้าคุณเริ่มหงุดหงิดกับคนในบ้าน เริ่มโมโหง่าย เริ่มพูดแรงโดยไม่รู้ตัว อันนี้ถือว่าใจรับแรงไม่ไหว ให้หยุดพิธีทุกอย่าง ข้อ สาม ถ้าคุณเริ่มหมกมุ่น เฝ้าดูผล คอยเช็คเงิน คอยเพ่งสัญญาณ นี่คือสัญญาณชัดว่า พิธีเริ่มกลายเป็นความกลัว ไม่ใช่การตัด แก่จะสอนว่า พิธีที่ดีต้องทำให้ใจเบา ไม่ใช่ใจแน่น ถ้าใจแน่น แปลว่าทางยังไม่เปิด ไม่ใช่เพราะพิธีไม่ดี แต่เพราะคุณยังไม่ยอมวาง ในกรณีที่ทำแล้วรู้สึกหนัก แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรง ให้ทำสิ่งเดียวคือ หยุดทุกพิธีและใช้ชีวิตธรรมดา อย่าเสริม อย่าแก้ อย่าหาอะไรใหม่ ปล่อยให้แรงมันคลายเอง ส่วนใหญ่ถ้าไม่ไปฝืน ภายในเจ็ดวัน ทุกอย่างจะกลับมานิ่ง คนโบราณเชื่อว่า พิธีตัดเหมือนการผ่าทาง ถ้าผ่าแล้วต้องปล่อยให้แผลปิด ไม่ใช่คอยแงะดูทุกวัน ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และยังรู้สึกว่าทุกอย่างฟังดูมีเหตุมีผล ไม่อึดอัด ไม่ต่อต้าน คนแก่จะบอกว่า คุณเป็นคนที่รับแรงได้ แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกอยากเถียง อยากพิสูจน์ อยากท้าทาย ให้หยุด เพราะพิธีนี้ไม่เหมาะกับใจแบบนั้น ในช่วงสุดท้าย ผมจะเล่าถึงการปิดพิธีอย่างถูกต้อง และวิธีประคองชีวิตหลังจากนี้ เพื่อไม่ให้ทางที่เปิดปิดลงอีกครั้ง
เมื่อทุกอย่างผ่านไป ทั้งขั้นตอน ทั้งข้อห้าม ทั้งช่วงที่ต้องระวัง สิ่งสุดท้ายที่คนโบราณให้ความสำคัญมากที่สุด คือการปิดพิธี เพราะถ้าเปิดทางแล้ว แต่ปิดไม่เป็น ทางนั้นจะไม่อยู่ การปิดพิธีไม่ใช่การสวด ไม่ใช่การขอ และไม่ใช่การขอบคุณ แต่คือการกลับมาอยู่กับชีวิตจริง โดยไม่ดึงพิธีกลับมาเป็นภาระในใจ หลังจากครบเจ็ดวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตนิ่งขึ้น ปัญหาเดิมไม่ซ้ำ ใจไม่กระวนกระวายเหมือนก่อน คนโบราณจะถือว่า พิธีนี้จบแล้ว ไม่ต้องทำอะไรต่อ ไม่ต้องเสริม ไม่ต้องแก้ และไม่ต้องพูดถึงมันอีก เพราะพิธีที่จบสมบูรณ์จะไม่เรียกร้องความสนใจจากเจ้าของ
ถ้าคุณยังวนคิด ยังย้อนนึก ยังเฝ้าถามตัวเองว่าได้ผลไหม นั่นแปลว่า คุณยังไม่ยอมปิดทางเดิมจริง การปิดพิธีที่ถูกต้อง คือการใช้ชีวิตตามปกติ แต่มีสติขึ้น ระวังขึ้น และไม่ปล่อยให้ตัวเองกลับไปสู่พฤติกรรมเดิม คนโบราณจะสอนว่า อย่าทดสอบทางใหม่ด้วยการกลับไปทำสิ่งเก่า ถ้าคุณรู้ว่าการให้ยืมเงินทำให้ชีวิตพัง ก็อย่าทำซ้ำ ถ้าคุณรู้ว่าการใช้เงินเพราะเกรงใจทำให้เงินไม่อยู่ ก็ต้องหยุด ไม่ใช่เพราะพิธีสั่ง แต่เพราะคุณเลือกเอง นี่แหละ คือการล็อกทางที่แท้จริง บางคนถามว่า แล้วถ้าอีกสักพัก รู้สึกว่าทางเริ่มติดอีก ควรทำอย่างไร คนโบราณตอบไว้สั้นมาก ให้ดูที่ตัวเองก่อน อย่าเพิ่งโทษทาง อย่าเพิ่งโทษของ ดูว่ากลับไปนิสัยเดิมหรือไม่ กลับไปใจร้อนหรือไม่ กลับไปกลัวหรือไม่ ถ้ายังไม่ ให้รอ เพราะบางครั้งทางไม่ได้ปิด แต่ชีวิตกำลังเปลี่ยนช้าๆ แต่ถ้าผ่านไปนานแล้วรู้สึกชัดว่าวงจรเดิมเริ่มกลับมา ค่อยพิจารณาทำใหม่ ไม่ใช่เพราะหวังผล แต่เพราะต้องการตัดอีกครั้ง พิธีนี้ไม่ใช่ของวิเศษ และไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง แต่เป็นเหมือนมีดที่ใช้ตัดสิ่งที่พันอยู่ ถ้าใช้ถูกจะเบา ถ้าใช้ผิดจะบาดตัวเอง เพราะฉะนั้น คนโบราณจึงไม่สอนกันง่ายๆ ไม่ทำกันบ่อย และไม่เอาไปพูดอวด เขาทำเงียบๆ แล้วดูชีวิตตัวเอง ถ้าชีวิตดีขึ้นก็รู้กันเอง ถ้าไม่ก็กลับไปดูที่ตัวเองก่อน สุดท้ายนี้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ โดยไม่รู้สึกต่อต้าน ไม่รู้สึกอึดอัด และไม่รู้สึกอยากเถียง คนแก่จะบอกว่า คุณเป็นคนที่รับฟังเป็น และคนที่รับฟังเป็น มักไม่พลาดง่ายๆ พิธีเกลือกำเดียวจบลงตรงนี้ ไม่มีคำสัญญา ไม่มีคำรับรอง และไม่มีอะไรให้คุณต้องเชื่อทันที มีแค่สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ คือชีวิตของคุณหลังจากนี้ ถ้าทางที่เคยติดไม่ติดเหมือนเดิม ถ้าเงินที่เคยรั่วไม่รั่วเหมือนก่อน ถ้าใจที่เคยหนักเบาลงบ้าง นั่นคือคำตอบทั้งหมดที่พิธีนี้จะให้ได้ และถ้าทุกอย่างยังเหมือนเดิม อย่างน้อยคุณก็ได้หยุดและมองชีวิตตัวเองอย่างจริงจังหนึ่งครั้ง คนโบราณถือว่าแค่นั้นก็ไม่เสียเปล่าแล้ว